สบายดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้ มาอีกแล้วยิงหนูคือเก่าคือเก่า จักสิหมานคือเก่าบ่เด้อมื้อนี้พานไก่บ่ได้มาครับ มีนะครับพานแกะนะครับพานใหญ่เฮาคือเก่าแล้วก็ พานสันนะครับมื้อนี้พานสันมาครับเพิ่นว่างแล้ว แล้วก็ พานแท็กนะครับให้มาแก้มือ อ่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาท่านอาจจะเห็นโยพานแท็กไปนำ ฟาวพี่น้องฟาวเอาไปติดตามมึงครับผม ขับรถใกล้ที่ฮอดหมายแล้วครับคอยติดตามมึงอีกเทื่อนึงนะครับผม ครับผมแม่พี่น้องครับมาฮอดหมายแล้วครับ มาใส่กระลับน้ำพร้อมหยอดเข่าน้ำพี่น้องไม้เก้า ไม้ที่มากับพานไก่ พานแกะนะครับมื้อนี้มาหลายพานอยู่คือยังเอ่ยน้ำไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยมาติดตามกันเบิ้งครับ เดี๋ยวให้บ้าปากแปร ไปนั่นก็ไม่ได้เอา ไม้มาน้ำครับมื้อนี้ลืม นะครับอยู่รถเลยฝ้าวแห้ง มันค่ำแล้วครับหาโมงแล้วไหม นี่ครับหยอดเข่าคือเก่าหั่นแหละ เดี๋ยวติดตามมึงเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้อง แล้วแล้วครับ หยอดเข่าแล้วแล้ว มืดพอดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นจังใดมื้อนี้ก็ได้ลมลม เป็นจะคือบ่บุเป็นจังใดพานแกะพานสัน พานแท็กขึ้นมาได้ยังนะครับพี่น้องเบิ่ง ลมขนาดได้ครับ ลม บรรยากาศริมโขงครับพี่น้อง จะสิเป็นจังใดเดี๋ยวไปรถกันครับเดี๋ยวค่อยเข้ามาลุ้นกันคือเก่าหั่นล่ะครับ จะลุ้นกันตลอดเป็นจังใดบุ ลมปานนี่ มันจะคือบ่บุ นะครับ เอาจังใดก็ยังคอยฝากติดตามนะครับผม ครับกลับมาแล้วครับทีมงานฮอดรถเบิดแล้วเด้อฮอดรถเบิดแล้วนี่มื้อนี้พานแท็กให้โอกาสครับมื้อนี้ให้พานแท็กมาแก้โต โดนเติมเราบอกว่าได้มาพานแท็ก มื้อนั้นเขาไปเคลื่อนไหมจักโดนเลยเด้เนาะเป็นเดือนวะ
โดนแล้ว
โอ้ยเอาให้โอกาสมื้อให้โอกาสนี่ครับพานพานสันสวัสดีครับผมพานสันพานใหญ่ออกจากออกมาแล้วครับว่างแล้วมื้อนี้
ออกมาจากบ้านง่ายแล้วบ่
ออกมา <laughs> ว่างแล้วเบิ่งเบิ่งนี่พานใหญ่เฮามื้อนี้สิแสดงศักยภาพบ่
ดมอย่าดมแล้ว
เออดมยาดมแล้วครับมื้อนี้ล่มขนาดเลยเด้อ
จัดโย
เอามื้อนี้ครับ บ่าวโยครับบ่าวโยมาแล้วครับนี่เนี่ยมื้อนี้เพิ่นมาเด้อมาเพิ่นอยากมาเล่นน้ำนะครับเนาะเอาลองเบิ่งเพิ่นสิหมานว่าใส่ใส่กลับจากหลัง
สอง
อ่าสองมึงเด้อครับสองหลังเด้อ <laughs> ของของพานสันใส่เท่าไหร่
เจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหลังเนาะของบ่าวปากแปะใส่แปดพี่น้องเมืองผู้ได้สิหมาน <laughs> เอามากันที่ห้าขนาดมื้อนี้ของพานใหญ่เฮาพานแก่กับพานแท็กตอกล้วนๆครับ <laughs> เอามาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งกองเข้ากันมานี่พี่น้อง โอ้ท่านออกพี่น้องเขามาลุ้นกันยาวๆเบิ่งเนาะว่ามันสิได้หรือบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีช็อตเด็ดเดี๋ยวที่ ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้บ่หมานปานใดพี่น้องซ้ำเห็นนี่แหละเนาะพอได้ครัวได้ครัวพี่น้องได้อ้อมได้อ้อมได้อ้อม ฝีมือไผนอนี่เนาะ
โอ้ยวันนี้พัน
ฝีมือคุณบ่วง <laughs> บ่วงบ้าปากแปรเฮ็ดไว้เฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
บ้าวแท็กคนถือไป
แต่ว่าบ่าวบีดาพานแท็กเป็นผู้คนถือครับนี่สมหน้าผู้ถือ อืมเอาละซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะธรรมดาละหนูเดือนหงายพี่น้องเอาซ้ำนี่ละ จังคอยว่าพอกันไม่คลิปหน้าครับผมหมานคือเก่าหมานคือเก่าพานเกียงวะ พี่น้องครับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณทุกซับทุกการติดตามพี่น้องผู้ใดกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กะขอให้ถึงหวยรวยเบอร์เด้อสำหรับคลิปนี้เมื่อนอนกันพี่น้องสามทุ่มกว่าสี่สี่ทุ่มแล้วครับสวัสดีครับ